Container Showcase Review ชุดเปิดโครงการ ตู้ป้อมยาม ตู้ห้องน้ำ ตู้สำนักงานสำเร็จรูป แบบประกอบใหม่ สวัสดีครับท่านผู้ชม Container Showcase มีมากกว่าตู้คอนเทนเนอร์ วันนี้เป็นอีกหนึ่งคลิปครับ ผมพาท่านผู้ชมมารีวิว ชุดสำหรับเปิดโครงการหมู่บ้านจัดสรร เปิดสำนักงานออฟฟิศหรือว่าฝ่ายขาย หรือจะเป็นโรงงานที่ทางลูกค้าที่จังหวัดชลบุรีนะครับ พัทยาสั่งมา ตัวนี้จะเป็นตู้ทั้งหมดจำนวน 3 ใบครับ รายละเอียดของแต่ละตู้มีอะไรกันบ้าง เริ่มจากตู้ใบแรกที่จะเป็นออฟฟิศ ใบที่ 2 จะเป็นตู้ห้องน้ำและใบที่ 3 จะเป็นตู้ยาม ผมพามาดูตู้ใบแรกก่อนครับ ตู้ใบแรกนี่เป็นตู้ประกอบใหม่ขนาดกว้าง 3 เมตร ยาว 6 เมตร สูง 2 เมตร 59 นะครับ โครงสร้างเป็นเหล็กชุบซิงค์สามารถซ้อนกันได้ ประตูหน้าต่างเป็นของทอสเทม ตัวผนังและหลังคาเป็นแผ่นฉนวนสำเร็จรูป ตัว galvanized steel แล้วก็มีแผ่นโฟมเป็นโพลียูริเทนโฟมอยู่ตรงกลาง ทั้งผนังและหลังคา แล้วก็เป็นแผ่นเหล็กเคลือบสีรีดลายวอลเปเปอร์อัดเข้าไปในผิวเหล็ก เพื่อลดการเกาะตัวของหยดน้ำและฝุ่น เดี๋ยวผมพาดูใกล้ครับ จะเห็นนะครับเป็นผิวลายผิวมะกรูด ซึ่งตัวนี้ จะกันคราบสกปรกได้เป็นอย่างดีครับ นี่คือในส่วนของตู้ออฟฟิศสำนักงาน จะเห็นได้ว่าด้านหน้าจะมีประตูบานเปิดขนาด 0.90 คูณ 1.80 เมตร แบบครึ่งกระจก พร้อมลูกบิดของอัลฟาหน้าต่างบานเลื่อนสลับ ด้านหน้าขนาด1เมตร80 สูง 1 เมตร นี่คือในส่วนของด้าน 6 เมตรด้านหน้า ในส่วนของด้าน 6 เมตรด้านข้างครับ จะเป็นในส่วนของตัว power plug ตัวผู้ตัวเมียแบบกันน้ำสำหรับต่อไฟเข้า ตัวผู้จะอยู่ด้านในนะครับ อันนี้เราเตรียมเก็บแพ็คเตรียมส่ง เพราะว่านี้ฝนตกแรงมากนี่กำลังจะแรงอีกรอบครับ แล้วก็ด้านหลังครับ จะมีหน้าต่างของทอสแทม1เมตร80คูณ1เมตรอีก 1 ชุด พัดลมดูดอากาศฮาตาริ 6 นิ้ว 1 ชุด ด้าน 6 เมตรด้านหลังครับ แล้วก็ด้านซ้ายจะเป็นด้านทึบครับ ตัวตำแหน่งของประตูหน้าต่างสามารถสลับมุมได้ตามความต้องการครับ นี่คือภาพรวมของตู้ออฟฟิศใบแรกภายนอก ภายในกันบ้างครับ ภายในก็จะมีตำแหน่งของตัว หลอดไฟ LED จำนวน 4 หลอด ตัวควบคุมของซีเมนต์ ปลั๊กคู่กาว นะครับนี่มีให้ครบหมดแล้ว นี่ครับนี่คือหน้าต่างของทอสเทมที่เห็นครับ เป็นบานเลื่อนสลับนะครับ นี่ฮะ ตัวพื้นครับ พื้นจะเป็นสมาร์ทบอร์ดหนา 16 มิลและปูทับด้วย PVC ชีทแบบกันไฟครับ ตามมาตรฐานส่งออกประเทศญี่ปุ่น แล้วก็ทางเข้าก็จะเห็นว่ามีตัวตำแหน่งของสวิตช์ปิดเปิด ไล่ลงมาเป็นปลั๊กคู่กาวตรงนี้อีกหนึ่งชุด และก็ด้านนี้จะเป็นตำแหน่งของตัวประตูแบบทึบขึ้นกระจกครับ สรุปคือตู้ใบนี้มีฉนวนกันความร้อน ระบบไฟฟ้า ประตูหน้าต่างปูพื้นเรียบร้อยหมดแล้ว อันนี้ทางลูกค้าจะไปติดตั้งแอร์ 25,000 เองที่หน้างานครับ เนื่องจากว่าจะต้องนำเข้าไปในโครงการ ซึ่งถ้ามีแอร์ไปด้วยน่าจะติดครับ ก็เลยจะไปติดแอร์ที่หน้างานอีกครั้งครับ นี่คือสำหรับตู้ใบแรก ตู้ออฟฟิศ มาดูตู้ใบที่ 2 ความจำเป็นที่ต้องมีเลยคือตู้ห้องน้ำตัวนี้เป็นตู้ห้องน้ำขนาด 1 เมตรคูณ ขอโทษครับ1เมตร50คูณ1เมตร50ก็โครงสร้างเป็นเหล็กปลอดสนิมเหมือนกัน แล้วก็ตัวผนังเป็น ส่วนเหมือนกับตัวใบแรกก็คือเป็นโพลียูริเทนโฟมโฟมเหลืองเหมือนตู้เย็น กันร้อนเก็บเสียงและไม่ลามไฟ ลูกบิดเป็นของโค้ นะครับเข้ามาในห้องน้ำ อุปกรณ์เบื้องต้นก็จะมีกระจกเงา เคาน์เตอร์ นี่เป็น power plug นะครับ ระบบไฟฟ้า มีให้ครบพัดลมดูดอากาศ ฝักบัวอาบน้ำฝักบัวชำระที่ใส่สบู่ที่ใส่กระดาษทิชชู่ สุขภัณฑ์คอตโต้ ระบบท่อน้ำเข้าน้ำออกแล้วก็ปูกระเบื้องแกรนิโต้ของคอตโต้ให้เรียบร้อยหมดแล้วครับ นี่คือในส่วนของห้องน้ำขนาด1เมตร50คูณ1เมตร50ก็ระบบท่อออกด้านหลังครับ นี่จะเป็นตำแหน่งของ power plug ตัวผู้ตัวเมียแบบกันน้ำสำหรับต่อไฟเข้า นี่คือระบบท่อของตู้ใบนี้ครับ ก็สามารถจำน้ำภายนอกได้เลย น้ำดีน้ำเสียแล้วก็จำข้างนอกอย่างเดียวด้านในไม่ต้องยุ่งเพราะระบบเราเดินให้ครบหมดแล้วนะครับ แล้วก็มีพัดลมดูดอากาศฮาตาริให้เรียบร้อยหมดแล้ว ส่วน ตรงนี้จะเป็นของในส่วนของตู้ป้อมยาม ตู้ป้อมยามจะเป็นขนาด1เมตร50คูณ1เมตร50หลอดไฟทั้งหมดจะเป็น LED ครับ มี เคาน์เตอร์ด้านหน้าอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นมีหลอดไฟให้แล้ว เคาน์เตอร์ ด้านหน้า เป็นกระจกบานเลื่อนสลับครับ วัสดุทุกชิ้นเหมือนกันก็คือโพลียูริเทนโฟมเป็นฉนวนกันความร้อน ประตูหน้าต่างทอสเทมหมดนะครับ แล้วก็ power plug ตัวผู้ตัวเมียแบบกันน้ำ แล้วก็จะมีตำแหน่งของหน้าต่างให้ 2 ชุด ประตูแบบทึบครึ่งกระจกสเปคเดียวกันทั้งหมดนะฮะ ที่เข้ามาก็นี่ครับ ตู้หลอดไฟมีให้แล้ว ปลั๊กคู่กาวมีให้เรียบร้อย นะมีชุดเบรกเกอร์ circuit แล้วก็ตัวสวิตช์ปิดเปิด แล้วก็ไล่มาปลั๊กคู่กาว1ชุด พื้นก็จะเป็นเหมือนกันครับสมาร์ทบอร์ด 16 มิล แล้วก็ปูทับด้วย PVC ชีทแบบกันไฟ ประตูหน้าต่างทอสเทมมีให้ครบครับ โอเคครบถ้วนแล้วนะครับ สำหรับชุดตู้เปิดโครงการ 3 ตู้ใบนี้ สรุปครับ สำหรับโครงการที่ต้องการเปิดสำนักงานโครงการออฟฟิศเปิดขายที่ดิน เปิดขายหมู่บ้านจัดสรรแนะนำชุดนี้ครับ เนื่องจากมีทุกตู้ให้ครบ ไม่ว่าจะเป็นตู้ออฟฟิศ ตู้ห้องน้ำแล้วก็ตู้รปภสำหรับโครงการทางเข้าหมู่บ้าน ตู้ตัวนี้จัดเซตรายการมีรายการโปรโมชั่น มีส่วนลดในหน้าแรกของเว็บไซต์อยู่ครับ หากท่านลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายขายที่เบอร์ 089-999-5345 หรือที่ Line Official @containershowcase ข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.containershowcase.com ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Container Showcase ด้วยครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ